วันที่ 18 มิถุนายน 2557 เวลา 9 นาฬิกา นายธวัช แซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล โดยนายกนกศิลาหม่อม ศึกษานิเทศ จัดขึ้นณห้องปลายสยาม โรงแรมเกนติ้ง เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดอบรม ก็เพื่อดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบให้สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ซึ่งผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดปัญหา ในเรื่องของการใช้ภาษาและการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ยังพบว่ามีการอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ อันเป็นผลมาจากพฤติกรรมการสอนของครู ที่จัดกระบวนการเรียนการสอนที่ผิดพลาด มีการสอนภาษาไทยที่ผิดไปจากวิถีทักษะที่ถูกต้อง จึงถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องนำมาพิจารณาแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการจึงมีดำริให้จัดทำแผนพัฒนาการอ่านและการเขียน ทั้งระยะเร่งด่วนและระยะยาว โดยระยะเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการก็คือ การพัฒนานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้ทุกคนอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ รวมทั้งปรับเปลี่ยนแบบเรียนชุดใบบัวใบโบกก็ให้หยุดวางไว้ก่อน เนื่องจากยากเกินไปสำหรับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่ 2 เน้นเรื่องใหม่ก็คือการใช้หนังสืออ่านเขียนเรียนภาษาไทยแทน โดยมีเนื้อหาเรียงลำดับจากง่ายไปหายากสำหรับการอบรมดังกล่าว มีผู้เข้ารับการอบรมที่เป็นครูสอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 3 ของโรงเรียนในสังกัด ระดับชั้นละ 1 คน แห่งละ 2 คน รวมทั้งสิ้น 238 คน